แช่ผ่านไปนะคะ สี่ถึงหก ชั่วโมงหรือข้ามคืนแล้วนะคะ เราก็มาล้าง ล้างเราก็ใส่หัวอ่าอันนี้เขาเรียกว่ามวยเนาะบ้านโรสเขาเรียกว่ามวย เดี๋ยวจะตั้งให้เห็นนะคะว่านี่คือมวยนะคะ ไม่ใช่หวดนะ นี่คือมวยนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้มวยนะคะนี่ค่ะ แล้วเราก็นำไปนึ่งนะคะ นึ่งนะคะ อย่างเงี้ยเออ อันนี้หม้อนึ่งนะ แบบบ้านนอกบ้านนอกเลยนะคะ ใช้วิธีนี้ง่ายที่สุดนะคะ แล้วไม่ต้องไปทำอะไรมันมากเลยนะคะ นี่นะคะ เราตั้งหม้อนะคะ หม้อนึ่งข้างล่างนี้นะคะ ตั้งให้น้ำเดือดนะคะ ถ้ามันข้าวเนี่ยเราส่วนใหญ่นะคะ ถ้าที่รถนึ่งนะคะ น้ำก็จะใส่พอประมาณเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ เห็นเห็นที่มันเป็นเส้นๆไหมคะเนี่ยค่ะ ก็คือค่อนมานิดนึงนะคะ แต่ไม่ไม่ถึงครึ่งนะคะ ตั้งไฟตั้งหม้อให้น้ำเดือดก่อนนะคะ พอน้ำเดือดเสร็จแล้วเราค่อยยกมวย อันนี้คือมวยไม่ใช่หวดนะคะ ยกมวยมาตั้งนะคะ แล้วนึ่งนะคะ นึ่งประมาณ สามสิบ นาที นับจากน้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปจ้ะ ค่ะพอเรานึ่งนะคะ ครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เราไม่ต้องไปทำอะไรมันนะคะ ตอนนึ่งนะคะ ใส่มวยนะคะไว้ แล้วก็เอาตั้งไว้นะคะ อย่างที่โรสบอกนะคะ แล้วทีนี้เราก็พอครบ สามสิบ นาทีเราก็เอามาเทเลยนะคะ เนี่ยค่ะใส่ถาดเนี่ยค่ะ ถาดใส่สำรับบ้านเราเรียกถาดลาว <laughs> เนี่ยค่ะ แล้วก็ต้องทำให้ผึ่งพัดลมให้แห้ง ย้ำนะคะ ต้องแห้งจริงๆ เย็นจริงๆนะคะ ถ้ายังมีความอุ่นความร้อนอยู่เนี่ยค่ะ ห้ามเอาไปล้างเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปล้างทั้งที่ยังร้อนนะคะ ข้าวหมากเราจะเปรี้ยวนะคะ ย้ำนะคะ ต้องเย็นจริงๆนะคะ ค่ะพอเราผึ่งข้าวเสร็จแล้วนะเราก็มาล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ น้ำสะอาดนี่คือย้ำนะคะ น้ำที่ไม่มีคลอรีนล้างสีน้ำนะคะ ใช้สองมือกำนะคะ อีกมือหนึ่งของรถไม่ว่างนะคะเพราะรถถือมือถืออยู่รถทำคนเดียวนะคะ ใช้สองมือกำเลยนะคะ ล้างให้ยางออกนะคะกำไปประมาณ สามสิบ ครั้งนะคะ ต่อรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็สี่ครั้งนะคะ น้ำสะอาดย้ำนะคะ คือน้ำที่ไม่มีคลอรีน หรือเราจะใช้น้ำประปาที่ตากแดดให้คลอรีนตายแล้วมาล้างก็ได้นะคะ